สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาในช่วงของตอนมืดหน่อยนะครับ วันนี้เราจะลองมาสตาร์ทนะครับ พอดีเห็นในกลุ่มขับเขาถามว่าสตาร์ทแล้วเกียร์มันสั่นไหมนะครับ หรือทิ้งไว้ตอนไหน สตาร์ทแล้วมันมีสั่นหลายหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่นตอนสตาร์ทหรือสั่นตอนที่เครื่องจอดอยู่นิ่งเรามาดูกันนะครับ อันนี้ตอนสตาร์ทนะครับ
แอดวานสวัสดีค่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อันนี้ก็ไม่สั่นนะครับ เดี๋ยวรอ warm เครื่องไว้สักพักนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ รถรุ่นใหม่นะครับ ด้านหน้าผมอะนะครับ ด้านหน้าผมอันนี้ก็คือ 2020 ยังไม่ได้ขอก็ถ่ายนะครับ 2020 ตัวนั้นตัว 2.8 ลิตรนะครับ รอบเดินเบามันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมยังสงสัยอยู่ เดี๋ยววันไหนที่เขานั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองขอกุญแจรถเขาสตาร์ทดูนะครับ ก็จะได้รู้กันเลยว่า รอบเดินเบาเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แอบสงสัยมากเลยนะครับ พี่โอเข้ามาพอดีนะครับ อันนั้นก็เป็นแบบคนอยู่ด้วยกันนะครับ คนอยู่ด้วยกัน อันนี้คือลองดูตอน อันนี้นะครับ ก็มีสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ มีสั่นบ้างเล็กน้อยก็ต้องอันนี้นิดนึงนะครับ ผมก็เนี่ยมันสั่นบ้างแล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะตอนตัดแอร์เนี่ยจะสั่นนะครับ จะสั่นหนักมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะครับ โอเค มีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับ เวลาตอนตัดแอร์ตัดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าไปตกใจนะครับ บางครั้งยิ่งสั่นหนักกว่านี้ บางคันสั่นหนักกว่านี้อีกครับ จะบอกให้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้รู้นะครับ ได้ดูแล้วก็ได้รู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องเบรกบ้างที่ว่าดังแป๊กแป๊กแป๊กนะครับ ดังแป๊กแป๊กแป๊ก ดูก่อน เอาไง โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย